ตอนนี้เรามาอยู่ในสูตรของ test รถของ Yamaha นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองตัวใหม่ล่าสุดก็คือ MT07 นะฮะเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะครับ
เราแต่งตัวข้างในแล้ว เชิญเข้าห้องสตูดิโอของเราครับ เรามีน้องเพตตี้สาวสวยนะช่วยพี่ต้นแต่งตัวอยู่นะครับ น้องชื่อน้องมะตูมนะ น้องมะตูมดูแลพี่หน่อย ไปครับไปครับไปเลย ไปเลยครับไม่ต้องตามมาแซวครับไปเลยฮะ โอ้โห MT07 ครับพิ้วมากครับ MT07 ไปครับไป ดูครับดู หาทีนะครับจับตาที่ทีนะครับ นี่เป็นการเบรกเล็กครับรถจาก ABS เห็นใจแล้วเห็นแล้วคันนะรู้สึกคันอยากขี่นะเชิญมาทางนี้เลยฮะ อย่าให้มันเสียเวลาเปล่าฮะ
โอ้ทุกคนจะบอกว่า MT07 ขับง่ายมากๆเหมือนขับ
รถยังว่างอยู่เพียบครับ
500 เราเลยอะแต่แค่
คันนี้
แรง torque มันเยอะ เยอะกว่า เยอะมาก เยอะมาก เยอะจริงๆ <laughs> อ่ะน่ารอบนี้อีกรอบแล้วก็
น้องมะตูม
เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนรถดูแล้วกันว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไหนนะ
น้องมะตูมไม่มาเลย
อยู่ดีๆ คลิปตอนขับ R1 หายใช่ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลองอีกตัวหนึ่งดีกว่าครับผม ต้อง09แล้วแหละ รู้สึกสปอร์ตเรื่องไม่ใช่ เออ ขับยากกว่าจริงๆด้วย มันต้องรอรอบ
ใช่มันไม่เหมือน R6 พี่ R6 ยังรอบต่ำได้นี่มันต้องใช้รอบนิดนึง
ใช่ คือ Honda ยังง่ายกว่า CBR พันยังขับง่ายกว่าเยอะเลยอะ มากๆอ่ะ ไม่
แล้วแต่คนชอบเลยพี่
เออ มันต้องเข้าใจรถด้วยว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวผมลอง เฮ้ย09เตี้ยจังวะ09รู้สึกเตี้ยมากเลย เตี้ยกว่าอันนี้ เหมือนพี่คนคันหน้าเขายังขับไม่คล่องเลยครับทุกคน อย่างว่ารถใหม่ๆครับ ยังไม่มีใครขับคล่องแน่นอน ตัวผมเองยังเกือบ ไม่คล่องเกือบชนกรวยตอนขับ R1 เนาะอ่ะ เดี๋ยวขับต่อเรื่อยๆ ตอนนี้ว่าให้พี่เขาไปก่อนเลยให้เขาไปก่อนแล้วกันขี้เกียจตามเลยนะ เราขับคล่องถนนนะเนาะอ่ะ ให้เขาไปไกลๆก่อน เดี๋ยวไปจี้ตูดครับ รอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะกลับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ที่ช่องเราด้วยนะครับ ไว้ดูกันอีกทีคลิปหน้าว่าจะมีไปไหนหรือจะมีอะไรนะฮะ ก็สำหรับวันนี้คลิปมอเตอร์โชว์แล้วก็ลองรถจบแล้วนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยหนึ่งทีนะจ๊ะ ไปแล้วสำหรับวันนี้เก็บรถ บ๊ายบาย